มาพี่น้องกินมะม่วงพี่น้อง พ่อใหญ่ไปซื้อของ Peter, can you buy boat นะ Boat บ่มีแล้วหมดแล้ว อันเพิ่นสิไปซื้อของพี่น้องเมียบอกว่าสิไปบาร์อีกบ่บ่ไปแล้วบ่มีเงิน <laughs> บ่มีเงินซื้อทองผัวเมียก็เป็นจังซี่ล่ะแม่พี่น้องอย่าดราม่าเท่าพี่น้อง อันนี้เว้าอุทาหรณ์สอนใจ เพิ่งก็กราบขอโทษขออภัยคันได้ เว้าสิ่งใดผิดไปหรือว่าเว้าสิ่งใดบ่พอใจไป อันนี้เพิ่งกะออกมาแชร์ประสบการณ์ เป็นอุทาหรณ์พี่น้องอุทาหรณ์ให้ฝากเตือนคนที่ ใจกว้างเนาะเฮาใจกว้างเฮาใจดีเฮาถือว่าเขาอยากไปเที่ยวกับหมู่กับพวกตามลำพังแบบชายโสดเฮาก็ปล่อยไปเฮาเป็นคน เพิ่งยอมรับผิดจ้ะพี่น้องว่าเพิ่งเป็นคนปล่อยไปเพิ่งว่าเพิ่งป่วยเพิ่งไอป่วยไอเราบ่อยากให้หมู่ติดไข้นำเนาะเฮาด้วยความที่ใจกว้างก็เลย เอามอเตอร์ไซค์ไปด้วยความที่ใจกว้างเพิ่งก็เลยแบบปล่อยไปก็อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเพิ่งเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดอิหยังไปก็ขอโทษขออภัยเพิ่งเว้าให้ฟังเพราะว่าเพิ่งอยากเป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับบ่ว่าสิเป็นหญิงไทยที่แต่งงานกับฝรั่งหรือว่าเป็นฝรั่งที่ว่าอยู่กับผู้หญิงไทยอยู่นี่บ่สิเป็นไผเพิ่งเป็นห่วงหมดพี่น้องเพิ่งเจอมากับโตแล้วเพิ่งเป็นห่วงเพิ่งรู้ดีว่าผัวเพิ่งเป็นแบบใดเพิ่งรู้ดีว่าเขาเป็นคนนิสัยจั่งใดอยู่นำเพิ่งบ่เคยตบบ่เคยตีบ่เคยหยัง บ่เคยขอไปแบบ ไปหมดค่ำหมดคืนบ่เคยขอไปไสคันสิไปเที่ยวไปหยังไปนำกันพี่น้องเพิ่งเป็นคนบ่กินบ่เหล้าบ่หยังเพิ่งขับรถให้ เพิ่งก็ท่าจนผัวเมาผัวหยังกับหมู่ไปกับหมู่จั่งซี้เพิ่งก็ขับรถกลับแต่มื้อนั้นมันเป็นเหตุสุดวิสัยเพิ่งว่าเพิ่งป่วยพี่น้องเพิ่งไข้ไอ 2-3 อาทิตย์บ่เซาเพิ่งก็เลยปล่อยไปเพิ่งก็ยอมรับผิดว่าเพิ่งอะ ปล่อยเขาไปเอง เพิ่งผิดเองแต่เพิ่งก็เชื่อใจว่าผัวเพิ่งบ่เป็นแต่คนเฮา บ่ได้พี่น้อง หมู่โพสต์ในอินเทอร์เน็ตอะผู้หญิงล้อมข้างล้อมแอวอยู่ ผู้หญิงอยู่ในบาร์น่ะ บาร์เขาปิดตั้งแต่ตี 1ตี 2ก็อยู่จนว่าสิตี 4พี่น้อง บ่เปิดเพลงกันแหม ดีแล้วบ่ได้ไปต่อนำเขาน่ะ เพราะว่าอาจสิผู้หญิงบ่พอจั่งซี้นะหมู่ 4-5 คนผู้หญิงบ่พอแต่เพิ่นก็สิบ่ไปดอกพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ย้านใจแตก ที่เพิ่งมาเว้านี่คืออุทาหรณ์เตือนใจพี่น้องมากินหมกม่วงอุทาหรณ์เตือนใจกับคนหลายๆคน เฮาบ่ฮู้ดอกว่าอนาคตจั่งใดเฮามาอยู่เมืองไทยนี่อันตรายอีหลีพี่น้องอันตรายคนของเฮาบ่เป็น คนอื่นก็เป็นพี่น้อง คนอื่นก็เป็นหมายถึงว่าแชทมาแหมจักไปแลกเบอร์แลกไลน์กันตอนใด แชทมาแหมแค่มาถามหาพี่มาเข้ามาไหมคะวันนี้จังซี่จังซั่นเห็นนั่นว่า เห็นว่าหมู่เฮาหรือว่าผัวเฮาเป๋แหมพี่น้อง ถึงผึ้งสิไล่ออกจากเฮือนจั่งใด ผัวเมียมันก็ลิ้นกับฟันพี่น้อง ผึ้งอยากให้เขารู้ว่า ผึ้งไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ เก็บเงิน เก็บกำเอาได้เดือนละ 4-5 หมื่น เก็บเอาพี่น้อง เก็บเอา แล้วก็มาซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้าง ถ้าสิเว้าตามเหตุผลแล้ว มันก็ผิดละที่เฮาไปไล่เขา แต่ผึ้งไล่เขาเพราะว่าผึ้งไล่ผัวผึ้ง ผึ้งไล่ผัวผึ้ง ถ้าสิมักทำโตแบบนี้ก็ไปเลย เก็บข้าวเก็บของไปเลย เซาเมาเซาหยังแล้วก็จั่งไป อันนี้เว้าตามหลักเป็นจริง ผัวกับเมียพี่น้อง บ่ได้คิดจะอยากให้เขาไปดอก แต่ว่าเขาถึงขนาดตบเฮาปานนั้น ตบตีเฮาเข้าไป ถึงเขาบ่ได้ตั้งใจเขาเมา มันก็เครียดอยู่ในใจพี่น้อง คำว่าผู้หญิงนี่มันเครียดในใจ ผัวตีปานนั้น ผัวสิอยากไปเที่ยวเป็นชายโสดปานนั้น มันก็ต้องไปนอนกับผู้หญิงผู้อื่นแม่นบ่ 6 อาทิตย์ปานนั้น ไปตามผับตามบาร์ แค่ไปมื้อเดียว 5-6 ชั่วโมงนี่ เธอก็เปลี่ยนไปขนาดนั้นแล้ว ปล่อยไป 6 อาทิตย์ พี่น้องเอ้ย ปากันโลด ปากันจั่งไป มันจั่งบ่เจ็บปวด อย่าไปก่อนจั่งปาดอก นั่นล่ะ ผึ้งเลยมาเว้าอุทาหรณ์เตือนใจ ฝากเด้อจ้ะ อย่าดราม่าพี่น้อง อันนี้ผึ้งมาเว้าแชร์ประสบการณ์ให้คนไทยฟัง ว่าผึ้งมาอยู่แค่ 2 เดือน อนาคตบ่แน่ดอกพี่น้อง เขาไปจั่งซี้ เขาบอกเขาไปซื้อของ เขาอาจจะบ่ได้ไปซื้อของพี่น้อง เขาบ่ได้ไปกับเฮา เขาไปร้านนวด ไปร้านนวดติดสาวติดหยัง ถ้าเอาบ่อยู่อีหลี ผัวเฮาเขาบ่ได้ฮักเฮาอีหลี เขามักผู้ใหม่ไปผู้ใหม่ เฮาก็ถึงขั้นต้องหย่ากัน ผึ้งเขียนสัญญาไว้แล้วพี่น้อง คันสามีผึ้งย่างออกจากบ้าน เขาเช่าอยู่ก็จริงพี่น้อง เขาเช่าผึ้งอยู่ แต่เขาก็บ่ได้ให้เงินผึ้งเป็นรายเดือนหยัง เขาเช่าผึ้งอยู่ เพราะว่าผึ้งอยากให้เขามั่นใจว่าเขาได้เช่าอยู่ แต่ว่าถ้าเขาเฮ็ดผิด หรือเขาไปมีผู้ใหม่ หรือว่าเขาไปเฮ็ดผิดกฎ หรืออิหยังในที่ผึ้งเขียนไว้น่ะ นอกใจหรืออิหยังอะ ก็ถือเขาบ่มีสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นในสินสมรสหรือในบ้านหลังนี้พี่น้อง เขาบ่มีสิทธิ์เลย เขามีแต่ทะเบียนสมรส เป็นชื่อผึ้งหมดซุอย่างพี่น้อง ต่อให้เขาสิมาฟ้องร้องอิหยัง แต่เขาทำผิดพี่น้อง ทำผิดกฎที่ว่าผึ้งตั้งไว้ ทำผิดกฎที่ผึ้งตั้งไว้ แต่ว่าก็ดี ผึ้งก็ให้อภัยพี่น้อง เพราะว่าเขาก็ขอโทษขออภัยอยู่ บ่ให้เขาเฮ็ดอีกนะพี่น้อง คนเฮานี่ ผัวบ่กลับบ้านถึงตี 3 ตี 4 นี่ เป็นไผก็คิดพี่น้อง เป็นไผก็สูน เป็นไผก็ไล่ออกจากเฮือน หมู่พวกคือกัน หมู่พวกนี่เซาให้อยู่นำกัน มอแมมอแม แต่พาผัวเฮาไปเลาะไปกิน แล้วชวนไปเที่ยวไปหยังนำกัน เธอโสด เธอก็สามารถนอนกับผู้ใดก็ได้ ก็บ่ผิด แต่ว่าถ้า ถ้า you can go Uli you can go Peter go out there.
Now I want from you looking here. You make video.
It's okay, I cut away. You can come here.
I wasn't in the school, it was closed. It is here the times. Die öffnen.
Here. เข้ามานี่พ่อใหญ่สาวอยู่ข้างเทิง
Hallo!
พ่อใหญ่
สวัสดีครับ ฝรั่ง Uli!
พ่อใหญ่นี่ล่ะพาไปโสดเนี่ย
<laughs> Der dumme Uli.
<laughs> เดี๋ยวเด้อพี่น้องพี่ธุระใหญ่แล้วมาอ่านให้แปลให้พี่น้องพ่อใหญ่นี่ก็รู้เป็นหมู่ฮักปีเตอร์มาประมาณ30-40 ปีแล้วตั้งแต่หนุ่มบ้านใกล้เรือนเคียงกัน แล้วก็เลยป่วยพ่อแม่เราก็บ่มีเมียเราก็บ่มีลูกเราก็บ่มีญาติพี่น้องเราก็บ่มีเว้าง่ายๆว่าโตผู้เดียวพี่น้อง เราก็เลยให้เงินพวกเพิ่นยืมแต่ว่าพวกเพิ่นก็จ่ายหมดแล้วล่ะบุญคุณที่ว่าเพิ่นช่วยเหลือมาก็บ่เคยลืมดอกพี่น้องแต่ว่าตอนที่ว่าเฮ็ดสัญญากันว่าให้เพิ่นอยู่น่ะตลอดชีวิตน่ะก็ว่าช่วยเหลือกันแต่ว่าเพิ่นว่าบัดยามมื้อเพิ่นบ่อยู่บ่หยังแล้วคันเพิ่นมีเงินในบัญชีก็เอาไปจั่งซี้นะคล้ายๆว่าดูแลฉันแหน่จั่งซี้นะปีเตอร์ก็เลยว่าเดี๋ยวให้อยู่นำให้อยู่ข้างบนเพิ่นก็ว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวบัดยามเราสูนน่ะเราก็บ่ไล่แต่ผัวเราเพราะว่าผัวเราพาหมู่เข้ามาเราก็ไล่หมดซุคนนั่นล่ะพี่น้อง เราก็ไล่หมดแหละบัดทีนี้เงินเท่าใดเลามาจ่ายไว้เงินเท่าใดนั่น ก็หักค่าเช่ามาแล้วก็เพิ่นก็ คืนให้หมดจั่งซี้นะก็คล้ายๆว่าเรา บ่ได้ว่าสิให้เขาไปฟรีดอกก็ให้เขาออกไปจากบ้านเราอีหลีเราก็เสียนั่นล่ะเสียเงินคืนให้เขาหั้นล่ะก็คิดว่าเช่าเขาบ่ได้มาเช่าเป็นรายเดือนรายหยังเด้อพี่น้องคือว่า ให้มาอยู่นำกันเป็นพี่น้องกันแหมพี่น้องจักสิว่าจั่งใดดอก ให้มาอยู่จนตายแหม ให้มาอยู่นำกันดูแลเพิ่นแหม ไปซื้อของก็พาเพิ่นไปไปหาหมอก็พาเพิ่นไป เว้าให้เขาย้านพี่น้อง บ่ได้ว่าสิ อยากหย่ากับผัวหรือหยังน่ะการหาผัวฝรั่งหาคนดีๆคือจั่งปีเตอร์นี่บ่หาได้ง่ายๆพี่น้องเว้าให้ฟังนี่อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง ผึ้งสูนผัวผึ้งบ่เคยตีผึ้งผึ้งสูนผัวผึ้งบ่เคยขอผึ้งที่สิไปอนาคตถ้าเราปล่อยไปแล้วรอบหน้าเขาขอเด้พี่น้อง ขอไปนอนอยู่กับผู้อื่น ถ้าบัดทีนี้เขานอนกับผู้อื่นมาแล้วเขามาบอกเราว่าแค่ครั้งเดียวนึงบ่เป็นหยังดอกมันก็มีครั้งสองครั้งสามถ้าผึ้งบ่เฮ็ดจั่งซี้ ถ้าผึ้งบ่จาเลิกกันบ่จาให้เขาย้ายออกไปก็คือ เขาสิบ่ให้ความเกรงใจกับเราเลย ผึ้งให้เขาใช้เป็นชื่อผึ้งหมดเลย เทิงบ้านเทิงรถเทิงซุอย่างให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีผึ้งบ่มีเฮ็ดสัญญาอิหยังกันเรื่องเงินโอนเงินเข้าบัญชีให้เขาโอนให้ ไว้เวลาผึ้งสิให้ผึ้งสิเป็นคนให้เอง เพราะว่าคันไปไปตาหำ ถ้าบ่ได้ทำความผิดกันอิหยังก็คือบ่เป็นหยังคันเธอฮักฉัน เธอก็ต้องเชื่อใจฉัน แต่ฉันบ่เชื่อใจเธอ น้ำเข้าปากขนาดเงิน5,000น่ะ สิไปสแกนจั่งใดจนบ่หมด5,000กว่าแหม แหมเที่ยเดียวหมดแถมบ่พอหมู่จ่ายพร้อม ป๊าดสิเกินไปกินหมด5,000ปานนั้นมึงสิกินเบียร์จักขวดแม่นบ่เบียร์ขวดละ80บาทเบียร์ขวดน้อยคิดเบิ่งติล่ะหมด5,000กว่าหมด5,400หมด5,500จาก2ทุ่มกว่า คิดเบิ่งโลดพี่น้องก็รู้อยู่ว่า5-6คน แสดงว่าจ่ายหมดแบบเลี้ยงเขาจั่งซี้นะก็บ่เป็นหยังถือว่าอันนี้สำหรับผึ้ง เงิน5-6,000นี่ คือเงินเกือบครึ่งเดือนพี่น้องครึ่งเดือนการเฮ็ดงานของเมืองไทยนี่คันพึ่งไปทำความสะอาดก็เงินก็บ่ได้หาง่ายๆพึ่งบ่อยากสอนให้ผัวพึ่งออกนอกลู่นอกทางอย่าไปไปนำกันถ้าไปกับกลุ่มหมู่พึ่งก็ไปพึ่งเฮ็ดผิดเองพึ่งทำผิดเองพึ่งยอมรับว่า กูของนี่ปล่อยผัวไปใจดีพี่น้อง เป็นอุทาหรณ์ ครับ น้ำพริกกะปิ ซื้อนี่มา40บาทแถมน้ำจิ้ม แถมน้ำจิ้มผงพอ พอ อย่าด่ามาเด้อพี่น้องอย่าว่าพึ่งเด้อว่าเป็นพึ่งเป็นคนใจร้ายหรือหยัง คันพี่น้องได้เจอสถานการณ์คือพึ่ง ผัวบ่กลับบ้าน ผัวติดสาว เอาง่ายๆติดสาวพี่น้องเขาโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตรูปผู้หญิงนั่งข้างกัน ได้สุคูไป5คน6คนได้สุคูเป็นพี่น้องก็สิเครียดพี่น้อง ปิดโทรศัพท์พร้อม ตี 4เกือบตี 4จังกลับบ้าน เป็นไผก็ศูนย์ เป็นไผได้ คันบ่เว้าของฉันก็บ่เว้าว่าย้ายออกไปจากบ้านฉันหรืออิหยัง พวกนี้อะเฮ็ดอีกพี่น้องบ่จื่อเผลอบ่ได้ ก็สิไปไปเลย พึ่งก็บ่ได้อยากปาอย่างหยังดอก แต่คันเขาบ่ฮักเรา เขาเที่ยวไปนอนกับผู้นั้นผู้นี้ เราก็ถิ้มปล่อยเขาไปซะเนาะ ปล่อยเขาไปซะแต่ว่าคันเขาเฮารู้ผัวเฮานี่เฮารู้ใจเขาดีตอนอยู่ต่างประเทศมันบ่มีเดะพี่น้อง มันบ่มีบาร์บ่มีเบียร์มันอาจสิมีแต่ว่ามันก็บ่เข้าถึงได้ง่าย แต่อยู่เกาะสมุยย่างออกไปเนี่ย200เมตรติดทะเลนี่เป็นบาร์แล้วพี่น้อง เป็นบาร์แล้วแล้วผู้หญิงก็บ่ได้สนใจว่าเมียเธอสิอยู่เรือนหรือบ่อยู่เรือนแต่คนของเฮามันเป็นน่ะมันก็เป็นพี่น้อง มันก็เป็นอุทาหรณ์ตอนจะเตือนใจกับหลายๆคนนะพี่น้องอย่าด่ามา กินมะม่วง เมื่อกี้เพิ่นก็บอกเพิ่นเด้บอกพ่อใหญ่นั่นนี่ล่ะ คนอยู่นำเพิ่นก็ดูแลเพิ่น เจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ดูแลกันพาไปซื้อของซื้อหยังแต่คันเพิ่นมีอั่น ครอบครัวมีคนมาดูแลก็ดีพี่น้อง เอาก็ได้สิได้บ่ได้อยากได้เงินไผดอกพี่น้อง บ่ได้อยากได้เงินไผดอก คันแม่นผู้ใดอยู่นำผึ้งบ่ได้อีหลีผึ้งจากขายหมดเลย ผึ้งจากขายหมดเลยผึ้งเอาแต่ส่วนเงินผึ้งคืนเงินที่ผึ้งเงินเก็บผึ้งกับ เงินที่ผึ้งเฮ็ดงานต่างประเทศน่ะ ผึ้งขอคืน ขายเอาของเธอที่เธอโอนให้ ขายคืนไป บ่ได้อยากได้หยัง บัดยามเนาะบัดยามศูนย์เฮาก็เว้าไปแค่นั้นล่ะ เพิ่นเมา เพิ่นบ่รู้อะแต่ว่า จั่งใดมันก็ต้องมีในจิตใต้สำนึกแน่ล่ะ แต่หมู่เว้ามันก็ผิด คันหมู่ว่าบ่เป็นหยังดอกไปโลดแต่ฉันยังไปเมียฉันยังนอนอยู่บ้านแม่นแล้วข้อยนอนติดเตียงเนาะผึ้งบ่ได้นอนติดเตียง สิมาไปแต่หนุ่มโสดแดงได้6 อาทิตย์พู้น ผู้ใดสินอนหลับเนาะผู้ใดสิปล่อยผัวไปบ่ ถ้าปล่อยผัวไปก็เอาเขามาใส่หัวซะพี่น้อง รู้อยู่ว่าผัวน่ะไปนอนกับผู้อื่นน่ะ อย่าหาเฮ็ดผึ้งบ่เฮ็ด ต่อผัวผึ้งสิเอาเงินมาวางไว้ให้ล้านหนึ่งแล้วขอไปเที่ยวกับหมู่ไปนอนกับผู้หญิงผู้อื่นผึ้งก็บ่เอาผู้ใดสิเอาก็เอาโลดผึ้งบ่เอา แต่งงานกับฝรั่งเฒ่ามา อยากได้เงิน อยากได้แต่เงินเขาแม่น บ่ปฏิเสธอยากได้เงิน แต่ เฮาก็มีใจไปเนาะเฮาก็มีหัวใจ ผัวบ่กลับบ้านเฮาก็มีหัวใจผัวไปนอนกับผู้อื่นเฮาก็มีหัวใจ ผัวไปเที่ยว กับหมู่ก็บ่ว่าหยังแต่สิ่งที่เขาไปเที่ยวคนฝรั่งเขามาเที่ยวน่ะหนุ่มๆอ่ะ เขาไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ไปนอนกับผู้หญิง ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ 80% แล้วเวลาหมู่โยว่า ไปเลยไม่เป็นไรหรอกเมียอยู่บ้านไม่เป็นไร6 อาทิตย์ เป็นพี่น้องหนูถามคำเดียว เจ้าสิปล่อยผัวเจ้าไปบ่ เจ้าสิปล่อยผัวเจ้าไปบ่ แค่นั้นล่ะพี่น้อง กินหมักม่วงพี่น้อง อ่ะ พอหอมปากหอมคอบ่ได้อยู่แบบระแวงระวัง เตือนพี่น้อง ให้เฮามีสติ อย่าถือคนบ้าอย่าบากคนเมาแต่คันสิคนเมาเมาดูๆก็อยู่อย่าอยู่นำกันเถอะพี่น้องปล่อยเข้าไปอย่าอยู่นำกันเนาะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างมีความสุขสิมาอยู่แบบระแวงระวังยามใดเนาะว่าฉันสิไปนอนกับผู้อื่นยามใดเนาะเขาสิไปนวดถ้าอยู่แบบนี้คันบ่ฮักกันก็ปล่อยเขาไปซะพี่น้องเพิ่นก็สิยอมรับชะตากรรมล่ะจากมาดามก็สิยอมมาดามตกสวรรค์แล้วก็กลับไปเฮ็ดงานล่ะ ถึงบ่มีบ้านบ่มีรถบ่มีหยัง ถึงเขาสิขอคืนก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเว้าตามหลักการแล้ว ผึ้งอะ เอาเงินคล้ายๆว่า เงินที่เงินเก็บของอะนะพี่น้อง มาลงทุนเฮ็ด ที่แรก เอาเงินของไปที่ไปเฮ็ดงานมาลงทุนเฮ็ด แต่ก็เงินส่วนมากก็เงินผัวนั่นล่ะ จ่ายพร้อมกันเนาะ จ่ายพร้อมกันจ่ายก็จ่ายช่วยกันส่วนมากก็เงินผัวล่ะแต่ว่าเกิดอิหยังขึ้นมาเฮาก็ จั่งใดเฮาก็บ่ใจดำถึงกับขนาดว่า ไล่เขาหนีอิหยังดอกแต่ว่าที่เพิ่งโพสต์ลงเมื่อวานน่ะ อย่าดราม่าเด้อพี่น้องมันสูนแม่น้อง คนมันสูนน่ะ มันก็ไล่ไปซื่อๆเนี่ยล่ะใจกันคันพวกเจ้า ถูกผัว ขอไปเที่ยวหรือว่าผัว ตีหรือว่าตบพวกเจ้า หรือว่าพี่น้องสิคิดคือกันกับเพิ่งเอาถึงเวลาพอสมควรพี่น้องกินมะม่วงจักหน่วยสองหน่วยก่อน ก็กำลาบไปแล้วล่ะทั้งหมู่ ทั้งพวกทั้งหยังก็ดีกันแล้วล่ะพี่น้องไปเที่ยวไปหยังแล้วเพิ่งก็อดสาเอาเพิ่งก็หายป่วยแล้วเพิ่งก็พาไปไสเพิ่งก็ไปหมดพี่น้อง จั่งใดก็มื้อนี้ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าทั้งคอมเมนต์ดีๆทั้งคอมเมนต์ที่บอกเตือนเพิ่งก็ขอแค่แชร์ว่าแค่แชร์เตือนทุกๆคนจ้าที่มาอยู่เมืองไทยหรือว่าย้ายมาอยู่เมืองไทยอาจสิเป็นคือผึ้ง ตอนนี้ผัวผึ้งอาจจะฮัก พอเจอผู้ใหม่มักใหม่ไป เฮาเอาบ่อยู่อีหลีเฮาก็ต้องปล่อยไปพี่น้องผึ้งก็ยอมรับชะตากรรมจากนางฟ้าก็อาจสิได้ตกลงไปจากสวรรค์ต้องกลับไปเฮ็ดงานใหม่เฮ็ดจั่งใดเมื่อเขาจะไป เฮ็ดจั่งใดเมื่อเขาบ่อยู่ เขามักเที่ยวมักเล่นมักไปนอนกับผู้อื่นเฮาก็ต้องปล่อยไปพี่น้องก็ขอบคุณกำลังใจทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ากินมักม่วงกันจ้าบ๊ายบายขอบคุณเด้อจ้า โจทย์มาแล้วพี่น้องโจทย์มาแล้วเพิ่งสิถาม มาแต่ไส อยู่มาแต่ไส ไปซื้อของ โจทย์มาฮอดเรือนพี่น้อง I want to ask you I don't want to people drama You love me I เมีย number one or not
ใช่ครับ
You love me
ใช่
You not go bar again alone or with other hum
<laughs> ใช่
Okay you have to go with me นะ
ใช่
And when you go bar you have to talk I เมียฝรั่ง I เมีย number one
ใช่ครับ
Okay then I allow if you go again if you
I ask you.
Yeah you have to ask me if you go again you do wrong you not contact close the handy ปิดโทรศัพท์บ่เว้าบ่หยัง you have to buy gold for me more 1 บาท okay
ไม่ครับ
อ้าวไม่มีตังค์
<laughs>
ตังค์หมดแล้วพี่น้อง
ไม่มีตัง cannot buy.
No, you have, when you do wrong, you have to buy. If you love me, then you have to go with me, and you're not allowed to go here show people harm. You understand?
I not show people harm. <laughs>
I เมีย number one. Remember, I เมีย number one.
ใช่ครับ
อย่าดราม่าได้พี่ No drama, no drama. โอเค.